มาเก็บดอกแล้วจ้า เตรียมดอกไว้ยังจ้า
มันมาอีกแล้ววิ่งขึ้นประตูห้องขี้ผมมาเถอะเจ้
แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการจะเติมคูปองราคาถูกๆนะคะ ก็นี่เลยค่ะเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้นจ้ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ สนใจจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย แต่ถ้าสนใจจะเติมผ่านเจ๊ก็ได้นะเจ๊คิดถูกเติมคูปอง500เจ๊คิดถูกๆเลย500,000พอ
โธ่อีเจ้ได้เลือดขอให้มึงไม่ตุยดีอ่ะ
เฮ้ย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 
อ้าวเฮ้ยคำสาปแช่งกูได้ผลไว้เฮ้ยสุดยอดสุดยอดอีเจมันตุย
อะไรคะลุงมายืนจ้องทำไมโอ้ย
เก๋านี่ไงเก๋า
โอ้โหเล่นแบบนี้ใช่ไหมเล่นแบบนี้ใช่ไหมลุงฮะเก๋าขนาดนั้นเลยเชียว
เก๋า เก๋า เก๋า
มาดิ
โอ๊ย
มาดิลุงมาดิ
ล็อกอี
มา
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอลินดอร์ยา
พ่อหนุ่มเฮสดีมาแล้วครับ
ฮ่า
<laughs> ขอโทษครับเจ
กูจะคิดดอกเบี้ยมึงเพิ่มจาก200เป็น2 ล้านคอยดู
โถเจหน้าตาออกจากน่ารักทำไมหน้าเลือดขนาดนี้อ่ะ
ยา
ตรงนั้นทำอะไรกันน่ะ
ยา
เอ๊ะทำอะไรกันอยู่นะโหประชุมลูกหนี้นี่นะ
ไอ้ ใหญ่ ไอ้เจ๊
ลูกหนี้จ๋า Come on everybody ลูกหนี้ทั้งหลายนี่ไงส้นสูงกูไปแดก
วิ่ง วิ่ง กูรอดกูรอดประตูห้องขี้กูยังอยู่กูรอด
ให้ตายสิวันนี้เก็บดอกใครไม่ค่อยได้เลยลูกหนี้หายหัวไปไหนกันหมดเนี่ยเอ้าพ่อหนุ่มเทสนี่ไงเอเลนดอร์เมื่อกี้มึงเล่นใครฮะบอกแล้วไงว่าจะคิดจากดอก200ค่ะเป็นดอก2
สวัสดีครับ สวัสดีครับเด้ ย
ล้านนะลูก
โหเจ้ทำไมหน้าเลือดขนาดนี้ขอให้ไม่ตุยดีนะ
เก๋าล็อกแบบเก่าๆด่า
ยาย โอ้โหคำสาปแช่งนี่ไงคำสาปแช่งของพวกลูกหนี้เหรอยะ
ด่า ไปแล้วด่า
ฮะ คิดแข่งข้อกับเจ้เหรอฮะ
อย่า มาเอ้ยเอาเจมันไม่ลงจริงๆว่ะกูไม่รู้แหละว่าเอาลงไม่ลงแต่อย่างแน่ๆกูเก็บประตูห้องขี้กูแล้ว
ให้ตายเถอะวุ้ยวันนี้เก็บดอกใครไม่ค่อยจะได้เลยเอเลนดอร์กันด้วยงั้น
อย่านะเจ้ อย่านะ
<laughs> บ้านใหญ่นี่เจ้ขอไปขาดดอกแล้วกันนะลูก
อย่าได้โปรด
ได้โปรดเจ
เอเลนดอร์ไม่ต้องมาขวางค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ชนะแบบ easy ป้อมใหญ่ขนาดนี้เอาไปขายทอดตลาดได้เท่าไหร่กันนะ
บ้านใหญ่กูป้อมกูมันก็เอาไปขาดดอก ประตูห้องขี้กูยังไม่ได้คืนเลย
นี่เจได้ที่สองเหรอ เก็บดอกได้น้อยขนาดนี้ได้ที่สองได้ไงอ่ะ แปลกแฮะไหนขอดูโอ้โห สร้าง damage ไป30กว่าโอ้